ความตายเตือนให้เราปล่อย ความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้มันไม่ได้เป็นแค่การสิ้นสุดของการมีชีวิตอยู่ แต่เป็นสิ่งที่เตือนเราให้หันกลับมาทบทวนทุกสิ่งที่เราผูกพัน และเรียกร้องให้เราปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่สามารถคงอยู่ได้ในโลกนี้ ในทางธรรมะความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวหรือเป็นปัญหาต่อชีวิต แต่เป็นธรรมชาติที่ช่วยให้เราได้ตระหนักถึงความไม่เที่ยงของทุกสิ่งทุกอย่าง การรับรู้ถึงความตายช่วยให้เราเห็นคุณค่าในชีวิตอย่างเต็มที่ มันเตือนให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ ที่ไม่สำคัญ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมีจุดสิ้นสุดเสมอ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่ใส่ใจ หรือไม่รักสิ่งต่างๆ ที่เรามีแต่คือการเข้าใจว่า สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ทั้งหมด การปล่อยวางคือการยอมรับความไม่แน่นอน และไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ เรามักจะรู้สึกเจ็บปวดเมื่อเราพยายามยึดสิ่งต่างๆ เอาไว้โดยไม่ยอมปล่อย เพราะความจริงแล้วมันไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป การที่เราปล่อยวางนั้นจึงเป็นการยอมรับชีวิตตามความเป็นจริง ยอมรับในสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เช่นความตายที่มาถึงทุกคน โดยไม่ปล่อยให้ความกลัวหรือความกังวลทำให้เราทุกข์ใจ การปล่อยวางเป็นการเรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ และเมื่อถึงเวลาที่ต้องจากไปเราก็พร้อมที่จะปล่อยไปอย่างสงบ การเตือนให้เราปล่อยจากความตายไม่เพียงแค่เรื่องของการสูญเสียคนที่รัก แต่ยังเกี่ยวข้องกับการปล่อยจากความยึดติดในตัวตนการปล่อยความคาดหวังความต้องการ หรือการบังคับให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามที่เราต้องการ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดและทุกข์ทรมานในชีวิต เพราะเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ เมื่อเราเข้าใจและยอมรับความตายว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะสามารถปล่อยวางจากสิ่งต่างๆ ที่ไม่จำเป็นปล่อยวางจากความกลัว ปล่อยวางจากความคาดหวังและปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เราจะได้มีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นแม้ในยามที่ต้องเผชิญกับการสูญเสียหรือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆในชีวิต ในที่สุดความตายเตือนให้เรารู้ว่าทุกชีวิตมีวันสิ้นสุด และในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราควรปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่โดยไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถคงอยู่ได้ การปล่อยวางไม่ใช่การสูญเสียแต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากการที่ต้องแบกรับภาระที่หนักหน่วงเกินไป ความตายเป็นครูที่ดีที่สุด การเรียนรู้จากสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ความตายเป็นหัวข้อที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายทั้งความกลัวความเศร้าและความไม่เข้าใจ ในบางครั้งมันอาจจะดูเหมือนสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้หรือสิ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงแต่ความจริงคือ ความตายเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตที่เราทุกคนไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หากแต่กลับเป็นสิ่งที่คอยสอนเราหลายๆสิ่งที่เราไม่สามารถเรียนรู้จากที่ใดได้เท่ากับการเผชิญกับมันอย่างแท้จริง 1. ความตายเป็นการเตือนใจให้เราเห็นความมีค่าในชีวิต การรู้ว่าเรามีเวลาจำกัดทำให้เราเริ่มเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน การรักใครสักคนหรือการทำสิ่งดีๆกับคนรอบข้างกลายเป็นสิ่งที่มีความหมายมากขึ้น เพราะเราเข้าใจว่าเวลาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ ความตายทำให้เราตระหนักถึงความมีค่าในชีวิตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การรู้จักใช้เวลานั้นให้เต็มที่ที่สุดจึงกลายเป็นการเรียนรู้ที่สำคัญ 2. การปล่อยวางและการยอมรับ ความตายสอนเราให้รู้จักการปล่อยวาง เพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ การยอมรับมันอย่างจริงใจคือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ความตายไม่ได้เป็นเพียงแค่การสิ้นสุดของชีวิตแต่มันเป็นการยอมรับความจริงที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นและดับไปในช่วงเวลาหนึ่ง การยอมรับสิ่งนี้ได้ช่วยให้เรามีทัศนคติที่เป็นบวกต่อชีวิต และไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆที่ไม่สำคัญ 3. ความตายทำให้เรามองเห็นความเชื่อมโยงของทุกสิ่ง เมื่อเราเผชิญกับความตายเราจะเริ่มเห็นความเชื่อมโยงของทุกสิ่งในชีวิต และเรียนรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่อยู่เพียงลำพังทุกสิ่งมีความสัมพันธ์กับสิ่งอื่นๆที่เกิดขึ้นร่วมกัน ไม่มีใครสามารถอยู่ได้โดยปราศจากการสนับสนุนจากสิ่งรอบข้าง เมื่อรู้ถึงความเปราะบางและชั่วคราวของชีวิต เราจะเห็นความสำคัญของการดูแลและรักใคร่ผู้อื่นในชีวิตของเรา 4. การทำให้ชีวิตมีความหมาย ความตายทำให้เราตระหนักว่า เราไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างไร้จุดมุ่งหมายได้ ความตายช่วยให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราทำชีวิตนี้เพื่ออะไร การถามคำถามนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นหาความหมายในชีวิตที่แท้จริง บางครั้งเราค้นพบความหมายที่สำคัญในสิ่งเล็กๆรอบตัวหรือแม้แต่ในการช่วยเหลือและดูแลคนอื่น 5. ความตายทำให้เราเรียนรู้การมีสติและการรับมือกับความเจ็บปวด การที่เรามีความรู้เกี่ยวกับความตายและการยอมรับความจริงที่ว่าทุกสิ่งต้องมีการสิ้นสุด ทำให้เราเริ่มฝึกฝนการอยู่กับความเจ็บปวดได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วย การสูญเสียหรือความผิดหวัง ความตายไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราหยุดทำอะไรแต่กลับเป็นการกระตุ้นให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเรียนรู้ที่จะรับมือกับความยากลำบากด้วยจิตใจที่มั่นคง 6. การยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การเผชิญกับความตายช่วยให้เราคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ การยอมรับความตายทำให้เราเข้าใจว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลง และเราไม่สามารถกำหนดอนาคตได้แต่เราสามารถเลือกที่จะมีทัศนคติที่ดีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ความตายไม่ใช่แค่การสิ้นสุดของการมีชีวิต แต่มันเป็นบทเรียนที่สอนเราให้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามีความหมาย และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่สำคัญ การรู้จักความตายจึงเป็นการเรียนรู้จากสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เพื่อที่จะใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างเต็มที่และมีความสุข ชีวิตที่ไม่ยึดติด การปล่อยวางผ่านการเข้าใจความตาย ในชีวิตของเราทุกคนมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกถึงความยึดติดกับสิ่งต่างๆ เช่น ความสำเร็จ ความสุข หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ ซึ่งทำให้เกิดความทุกข์เมื่อสิ่งเหล่านั้นมาถึงจุดสิ้นสุดหรือเปลี่ยนแปลงไป การยึดติดกับสิ่งที่ไม่คงที่เป็นการสะสมความทุกข์ให้แก่ตัวเราเองและคนรอบข้าง การปล่อยวางจึงเป็นหนึ่งในวิธีที่สำคัญในการหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ และการเข้าใจความตายเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สามารถช่วยให้เราปล่อยวางได้ การยอมรับความไม่เที่ยงของชีวิต ชีวิตที่ไม่ยึดติดเริ่มต้นจากการที่เราเข้าใจความไม่เที่ยง ของทุกสิ่งในโลกนี้ทั้งร่างกาย จิตใจ หรือแม้กระทั่งสิ่งรอบตัวล้วนมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้อาจหายไปในวันพรุ่งนี้ความตายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้ ไม่ว่ามันจะมาถึงในรูปแบบใดมันเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยงนี้ความยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะลดลง เพราะเรารู้ว่าไม่มีอะไรที่อยู่กับเราไปตลอด สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้อาจไม่เป็นเช่นนั้นในวันข้างหน้า การยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยงจะทำให้เราเจ็บปวดเมื่อมันเปลี่ยนแปลงหรือหายไปจากชีวิตเรา การเข้าใจความตายในแง่ของธรรมะ ในแง่ของธรรมะ ความตายไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวหรือหลีกเลี่ยง แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตความตายเป็นการสิ้นสุดของร่างกาย แต่จิตใจของเรานั้นไม่ตายมันสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ หากเราเข้าใจและยอมรับว่าเราทุกคนจะต้องเผชิญกับความตายในที่สุด การเข้าใจความตายจะทำให้เราเห็นชีวิตในมุมมองที่กว้างขึ้น ทุกๆวันเป็นโอกาสที่เราจะใช้ในการเรียนรู้และเจริญเติบโตทางจิตใจ เราจะไม่หลงอยู่ในความคิดที่ว่าเราจะมีเวลาอยู่มากมายบนโลกนี้ เพราะความตายไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมาถึงแต่เมื่อเราเข้าใจว่าไม่มีอะไรคงทน เราจะเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของการใช้ชีวิตในปัจจุบัน การปล่อยวางและการเป็นอิสระจากความยึดติด เมื่อเราเข้าใจและยอมรับความตายได้เราจะเริ่มปล่อยวางการยึดติดกับสิ่งต่างๆ เพราะเราไม่จำเป็นต้องหวงแหนสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิตการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่ใส่ใจหรือไม่สนใจ แต่หมายถึงการเข้าใจว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ และเราควรใช้ชีวิตให้เต็มที่ในขณะนี้แทนที่จะมุ่งมั่นไปยังสิ่งที่ไม่เที่ยงหรือไม่แน่นอน การปล่อยวางคือการรับรู้ว่าเราสามารถมีชีวิตที่อิสระจากการยึดติด ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยวางจากความหวัง ความกลัว หรือความคาดหวัง สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ทำให้เราต้องเผชิญกับความทุกข์ใจ เราไม่สามารถบังคับให้ทุกสิ่งเป็นไปตามที่เราต้องการได้แต่เราสามารถเลือกที่จะยอมรับมันได้ การเตรียมตัวสำหรับความตายด้วยการฝึกสติ หนึ่งในวิธีที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่ไม่ยึดติดและปล่อยวางได้คือการฝึกสติ เพื่ออยู่กับปัจจุบันการฝึกสติช่วยให้เรามีสติรู้ตัวในทุกๆขณะว่าเรากำลังทำอะไรและรู้สึกอย่างไร การฝึกสตินี้ช่วยให้เราตระหนักถึงชีวิตในปัจจุบันไม่ติดยึดกับอดีต หรือกังวลกับอนาคต การฝึกสติในชีวิตประจำวันคือการเตรียมตัวให้พร้อมเผชิญหน้ากับความตายอย่างสงบไม่หวาดกลัวและไม่หลีกเลี่ยง การปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งสิ่งที่มีค่าออกจากชีวิต แต่เป็นการยอมรับว่าไม่มีสิ่งใดที่อยู่กับเราไปตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่อเรามองถึงความตายที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ การเข้าใจความตายทำให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต และเมื่อเรายอมรับความจริงนี้เราจะสามารถปล่อยวางการยึดติดกับสิ่งต่างๆที่ทำให้เราเป็นทุกข์ การเข้าใจและยอมรับความตายทำให้เรามีชีวิตที่เป็นอิสระและมีความสงบสุขได้มากขึ้น การปล่อยวางเป็นหนึ่งในหลักธรรมที่สำคัญที่สุดในทางพุทธศาสนา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเติบโตทางจิตใจ การที่เราสามารถปล่อยวางได้หมายถึงการยอมรับความจริงที่ว่า ทุกสิ่งในชีวิตล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ไม่มีสิ่งใดที่คงทนถาวร ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของคนรัก ความสำเร็จ หรือแม้แต่ตัวเราเอง การยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่การยอมแพ้หรือยอมจำนน แต่เป็นการแสดงออกถึงความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต และการเติบโตจากความสูญเสียที่เกิดขึ้น การรับมือกับการสูญเสียด้วยสติ เมื่อเราพูดถึงการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียคนรัก การสูญเสียโอกาส หรือแม้แต่การสูญเสียสิ่งที่เราคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเราเอง การเสียส่วนนั้นอาจสร้างความเจ็บปวดและท้าทายให้กับเรา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการรับมือกับมันคือการใช้สติ หรือความมีสติในการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดนั้น การมีสติในขณะที่เราต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสียช่วยให้เราสามารถเข้าใจและยอมรับความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความเจ็บปวด หรือความกลัว สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคือประสบการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้คือวิธีที่เราตอบสนองต่อประสบการณ์นั้น การมีสติช่วยให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ และความรู้สึกที่เกิดขึ้น แต่สามารถมองเห็นมันจากมุมมองที่แตกต่างออกไป ปล่อยวางกับการยอมรับความเปลี่ยนแปลง การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่า เราควรจะปฏิเสธ หรือหลีกหนีจากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากการสูญเสีย แต่เป็นการยอมรับความเจ็บปวดนั้น และปล่อยให้มันผ่านไปตามธรรมชาติ เราอาจไม่สามารถหยุดหรือย้อนกลับการสูญเสียที่เกิดขึ้นได้ แต่การยอมรับมันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเดินต่อไปในชีวิตได้ การปล่อยวางช่วยให้เรามีพื้นที่ในการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้น เราไม่ต้องยึดติดกับความเจ็บปวดหรือความเสียใจ แต่สามารถนำมันมาเป็นแรงขับเคลื่อนในการเติบโตทางจิตใจ การปล่อยวางคือการปล่อยให้ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของเรา การเติบโตจากการปล่อยวาง การเติบโตจากการปล่อยวางหมายถึงการยอมรับว่า เราไม่ได้เป็นผู้ควบคุมทุกสิ่งในชีวิต และทุกสิ่งในชีวิตมีเวลาของมันเอง การปล่อยวางช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบในตัวเอง และในโลกที่เราหมุนวนอยู่ มันคือการยอมรับว่าการสูญเสียไม่ได้ทำให้เราเป็นคนที่แตกสลาย แต่กลับเป็นการเปิดโอกาสให้เราเติบโตอย่างเต็มที่ในทางจิตใจและจิตวิญญาณ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เราจะพบกับความสงบในใจและสามารถเดินต่อไปในชีวิตด้วยความเข้าใจว่า ทุกๆการสูญเสียคือการเรียนรู้บางอย่างในชีวิต และทุกๆการเติบโตที่แท้จริงมักจะมาพร้อมกับการปล่อยวางสิ่งเก่าๆที่เราเคยยึดติดไว้ การมีสติและการปล่อยวางเป็นกระบวนการ การฝึกสติและการปล่อยวางเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความตั้งใจ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่เมื่อเราฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เราจะพบว่าเราสามารถเผชิญหน้ากับการสูญเสียและความเจ็บปวดได้ด้วยความเข้าใจและสงบจิตใจ การปล่อยวางและการมีสติจะช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆอย่างชัดเจนขึ้น และทำให้เราเติบโตจากทุกความท้าทายในชีวิต การปล่อยวางคือการยอมรับความจริงที่ว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง และการยอมรับการสูญเสียเป็นการเติบโตทางจิตใจ การฝึกสติช่วยให้เรามีความสามารถในการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดด้วยความสงบ และการปล่อยวางคือการเปิดโอกาสให้เราเติบโต และเรียนรู้จากทุกการสูญเสียในชีวิต